แสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ แสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะครับและมาถึงรางวัลต่อไปนะครับนักจัดรายการวิทยุชุมชนดีเด่นจังหวัดราชบุรีครับ คุณปฐมพรเจียวสกุลนะครับ แสดงความยินดีด้วยครับ ขอเรียนเชิญนะครับอุปนายกสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทยนะครับคุณบัญชาอำนาจรุ่งเจริญครับขอกราบเรียนเชิญครับ มาที่รางวัลแรกเลยนะครับรางวัลเยาวชนดีเด่นนะครับ ได้แก่ เด็กหญิง พินันพร อัครสุพินิสกุลนะครับขอเรียนเชิญครับเยาวชนดีเด่นนะครับ เด็กหญิงพินันพรนะครับอัครสุพัฒน์กุลนะครับ แสดงความยินดีด้วยครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ รางวัลต่อไปนะคะ ศิลปินส่งเสริมพระพุทธศาสนาดีเด่น ขอแสดงความยินดีนะคะให้กับคุณทิตารีชัยคุณทวีชลธรค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
แสดงความยินดีด้วยนะครับ มาถึงรางวัลต่อไปนะครับรางวัลวิทยากรสร้างสรรค์สังคมดีเด่น ได้แก่ คุณศรีเวียงตันฉายครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ วันนี้มาในชุดสีฟ้าสวยงามเลยนะคะ มีผ้าพันคอลูกเสือมาด้วยนะคะ ให้รู้เลยว่าเป็นวิทยากรลูกเสือชาวบ้านทั่วประเทศไทยเลยค่ะ
สุดยอดจริงๆครับแสดงความยินดีด้วยครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับกับคุณศรีเวียงตันฉายนะครับ มาถึงรางวัลต่อไปนะครับบุคคลผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมดีเด่นนะครับได้แก่ คุณนฤมลสุรเศรษฐ์นะครับ แสดงความยินดีด้วยครับ บุคคลผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมดีเด่นนะครับคุณนฤมลสุรเศรษฐ์ครับ
ลำดับต่อไปนะคะขอกราบเรียนเชิญนะคะคุณทวีชัยจริยะเอี่ยมอุดมนะคะเจ้าของบริษัทท็อปไลน์มิวสิกจำกัดขึ้นมาเป็นผู้มอบรางวัลค่ะขอเสียงปรบมือท่านด้วยค่ะ
สำหรับรางวัลต่อไปนะครับ
รางวัลนักร้องหญิงอมตะดีเด่นค่ะขอแสดงความยินดีกับคุณโฉมฉายอรุณฉายค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้เธอด้วยค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับอมตะตลอดกาลนะครับ
ค่ะ
นักร้องหญิงอมตะดีเด่นนะครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับ และมาถึงที่รางวัลต่อไปนะครับรางวัลศิลปินนักแสดงวัยรุ่นทำคุณประโยชน์เพื่อสังคมดีเด่นนะครับ ได้แก่เด็กหญิงธนิตานะครับสิงห์นรงค์นะครับแสดงความยินดีด้วยครับ
แต่งชุดได้น่ารักสดใสสมวัยจริงๆเลยนะคะ
เป็นเจ้าหญิงออกมาเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ รางวัลต่อไปนะคะรางวัลผู้บริหารวิทยุสร้างสรรค์สังคมดีเด่นได้แก่ดร.จำลองอนันตสุขค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
แสดงความยินดีด้วยครับ
ท่านเป็นนายกสมาคมวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะวันนี้ได้รับรางวัลผู้บริหารวิทยุสร้างสรรค์สังคมดีเด่นก็ถือว่าเป็นรางวัลที่ทรงเกียรติอีกหนึ่งรางวัลเลยทีเดียวค่ะ
แน่นอนที่สุดครับแสดงความยินดีกับท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาถึงรางวัลต่อไปนะครับรางวัลบุคคลทำคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติดีเด่นนะครับได้แก่คุณพีรวัฒน์นะครับสุรเศรษฐ์นะครับแสดงความยินดีด้วยครับ แสดงความยินดีด้วยครับ
มีตัวแทนมารับแทนนะคะ เอาเลยค่ะเรามาที่รางวัลต่อไปนะคะบุคคลผู้ทำคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติดีเด่นค่ะ
ครับผม
คุณวัฒนาชัยสถาพรค่ะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ขอเรียนเชิญตัวแทนเลยนะครับ รางวัลต่อไปนะครับบุคคลบำเพ็ญตนเพื่อประโยชน์สาธารณกุศลดีเด่นนะครับได้แก่คุณอุทัยปิยธนาพงศ์ครับแสดงความยินดีด้วยครับต้องขอเรียนเชิญคุณสุเทพนะครับ
คุณ กฤษณะชาญดีนะคะขึ้นมาเป็นผู้มอบรางวัลค่ะขอเสียงปรบมือให้ท่านด้วยค่ะ
ครับผมขอเรียนเชิญครับ มาที่รางวัลแรกเลยนะครับผู้บริหารและพัฒนาองค์กรดีเด่นนะครับ ดร.ณทีวัฒนโกวิทครับ
รางวัลต่อไปนะคะ รางวัลส่งเสริมภาพยนตร์ไทยและละครไทยดีเด่น ได้แก่ ละครสี่ภาคค่ะจาก IPM ค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
แสดงความยินดีด้วยนะครับ รางวัลต่อไปนะครับ แหมรางวัลนี้นะครับ
ค่ะ
เป็นผู้มอบความสุขนะครับให้กับเขาบอกว่า ชาวอีสานเลยทีเดียวโด่งดังมากนะครับนักร้องพื้นบ้าน
ว้าว ค่ะ
หมอลำดีเด่นนะครับ ได้แก่คุณนกน้อยอุไรพรครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับคุณนกน้อยอุไรพร
แฟนเพลงนะคะแฟนเพลงยังอยู่กันอย่างคับคั่งเลยค่ะ รางวัลต่อไปนะคะ รางวัลลูกทุ่งแนวใหม่ดีเด่นนะคะ ได้แก่ คุณเพชรสหรัฐค่ะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
แสดงความยินดีด้วยครับ มีลูกทุ่งพื้นบ้านแล้วก็ต้องมีแนวใหม่
ใช่แล้วค่ะ
ผสมผสานกันไปนะครับคุณเพชรสหรัฐนะครับผู้ได้รับรางวัลนี้นะครับแสดงความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ แสดงความยินดีครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะณโอกาสนี้ขอกราบขอบพระคุณนะคะคุณสุเทพกฤษณชานดีค่ะประธานฝ่ายดาวเทียมและเคเบิลสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทยค่ะขอเสียงปรบมือให้ท่านด้วยค่ะ
ขอบพระคุณมากครับมาถึงที่รางวัลต่อไปกันเลยนะครับขอเรียนเชิญผู้มอบรางวัลนะครับคุณหนึ่งธนาธรนะครับขอเรียนเชิญครับ
ค่ะ พี่หนึ่งธนาธรของเรานะคะวันนี้มาเป็นผู้ควบคุมดูแลหนุ่มสาวดาวเมขลาด้วยนะคะ
สุดยอดจริงๆนะครับวันนี้ มาถึงที่รางวัลแรกของเรากันเลยนะครับ
ค่ะ
รางวัลนักบริหารองค์กรดีเด่นนะครับ รางวัลแรกผ่านไปแล้วนะครับขอประทานโทษนะครับมาถึงรางวัลผู้บริหารพัฒนาองค์กรสังคมดีเด่นนะครับได้แก่ คุณประวิทย์พรหมทองครับแสดงความยินดีด้วยครับ ขอบพระคุณมากครับมาถึงรางวัลต่อไปนะครับรางวัลส่งเสริมกิจกรรมเด็กและเยาวชนนะครับ ได้แก่คุณจรุงศักดิ์พุ่มพวงครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ แสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาถึงรางวัลต่อไปกันเลยนะครับรางวัลเยาวชนดีเด่นนะครับ เด็กหญิงกนกวรรณเทศเสงี่ยมครับ แสดงความยินดีด้วยครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับ
ยังมีอีกหนึ่งรางวัลนะคะขอกราบเรียนเชิญนะคะคุณขุนอินนะคะจะ
หนึ่งท่าน อีกหนึ่งท่าน
ขอประทานอภัยด้วยนะคะถ้าสมมุติว่ารายชื่อ
เอาเป็นชื่อในการแสดงละกันเพราะว่าโด่งดังมากๆกับละครภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับโหมโรงนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ภาพยนตร์ ค่ะ
สุดยอดจริงๆนะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ
ขุนอินของเราด้วยนะคะ
แสดงความยินดีด้วยครับ
คือ เก๋ไก๋มีสไตล์นะคะเห็นท่านที่ไหนนี่จะต้องมีใส่แว่นแล้วก็
จำได้อยู่แน่นอน
ทรงผมเป็นเอกลักษณ์มาก
ครับผม และความสามารถนี่สุดยอดจริงๆนะครับ
<laughs> ใช่แล้วค่ะ
ไม่มีใครเทียบเลยทีเดียวนะครับกับการเล่นระนาดดนตรีไทยนะครับแสดงความยินดีด้วยนะครับ แสดงความยินดีมากนะครับคุณขุนอินนะครับ น่าจะเป็น ท่านสุดท้ายแล้วนะครับ
นี้วันนี้เราทั้งสองคนนะคะต้องขอลาไปก่อนนะคะไนซ์รัตวีวีรพงศ์นะคะมิสเอเชียเฟรนชิพ
ครับผม ครับผม
2011 จากฮ่องกงนะคะ
ครับผมกิ๊กกมลเจ้าในงานนะครับทุกคนกลับบ้านสวัสดิภาพราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ